ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์วันนี้ ก็มีแฟนรายการนะฮะพูดถึงไอ้ภาวะความผิดปกติของฤดูกาล ที่มันไม่มาตามฤดูกาล นะครับอย่างเช่นเราบอกว่ามันหมดฝนแล้ว เราก็คิดว่ามันจะเข้าหนาวแต่ว่ามันหนาวก็ไม่ถึงหนาวมันเย็นๆอยู่แค่สักวันสองวัน จากนั้นมาเนี่ยก็มีฟ้าฝนตกกระหน่ำกันลงมาชนิดที่เรียกว่า สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้คนทั้งหลายทั้งปวง พอสมควรทีเดียว ท่านฟังครับ ในแง่การเกษตรเราเนี่ยนะ เราไม่กลัวฤดูร้อนไม่กลัวฤดูฝนไม่กลัวฤดูหนาวเราต้องไม่กลัวนะ แต่คำว่าต้องไม่กลัวหมายความว่า คุณอยากร้อนคุณร้อนไปเลย คุณอยากจะถึงฤดูฝนคุณตกมาเลย แล้วก็คุณจะหนาวก็หนาวมาเลย ถามว่าถ้ามันเป็นได้อย่างนั้น มันดียังไงครับ มันก็จะดีตรงที่ว่า เราก็จะสามารถ ที่จะ พร้อมรับกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น นะฮะเช่นหน้าฝนเราเตรียมไว้แล้ว บ่อเก็บกักน้ำ ล้นบ่อบ่อจากนี้ระบายไปไหนออกไปชุมชนจากชุมชนไปไหนไปไหนไปไหนเราเตรียมพร้อม นะฮะหน้าหนาวเราก็รู้ว่าอะไรจะไปอะไรจะมาหน้าร้อนก็เหมือนกัน แต่ว่าไอ้การที่มันมีฝนฟ้าตกหลงฤดูเนี่ย มันก่อให้เกิดความเสียหายเยอะครับเช่นอะไร กรณีพี่น้องชาวนา ก็คิดว่าเอาแล้วนะหมดฟ้าหมดฝนน้ำท่าไม่ท่วมแล้ว ข้าวออกรวงแล้ว เราเกี่ยวข้าวกันแล้ว หลายพื้นที่เกี่ยวข้าว ตากข้าว นะครับ ปรากฏว่าตากข้าวมันก็ต้องการแสงแดดเอา ฟ้าครึ้มฝนตกเสียแล้ว เนี่ยผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้นะมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องมีติดบ้านเอาไว้นะ คือผ้าใบครับ ผ้าใบผืนใหญ่ๆเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวนี้นะถ้าผมถ้าเป็นผมนะผมแจกผ้าใบผืนใหญ่ๆให้ชาวบ้านคนละผืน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 เนี่ย โรงงานผ้าใบก็ผลิตกันไม่หวาดไหว เอาไว้ทำอะไรครับ นะฮะเอาไว้ปูพื้นเป็นลานตากข้าวได้ นะฮะเอาอีกผืนหนึ่งเอาไว้คลุมเวลาฝนฟ้ามันจะตกมันก็ไม่เกิดความเสียหายขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ยคนจะตากข้าวคนจะปลูกข้าวโพดเก็บเกี่ยวผลผลิตฝนตกอ้าวฝักข้าวโพดเปียก พอเปียกเกิดอะไรขึ้นพอเปียกก็เกิดปัญหาว่า เชื้อรา นะฮะ Aspergillus flavus ก็เกิด พอเกิดนะฮะข้าวโพดนั้น มันก็จะติด มันก็จะมีสารพิษที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน เกิดขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ย ก่อให้เกิดความเสียหาย หลายพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่ที่เป็นแหล่ง ที่เขา ปลูกพืช เพื่อการท่องเที่ยว หรือจะไม่ท่องเที่ยวก็ตามผมยกตัวอย่าง อย่างทานตะวัน มีคนถามผมเยอะบอกว่าอาจารย์ทำไมทานตะวันเนี่ย เขาถึงมาปลูก ไอ้ตอนไปปลายปี ไอ้ที่เขาปลูกตอนไปปลายปีเนี่ยเพราะว่า ทานตะวันมันกลัวน้ำท่วมครับ ถ้าน้ำท่วมน้ำขังแล้วก็ ต้นมันเหี่ยวตายเลยครับ ทีนี้หลายคน ถ้าไม่เตรียมดินไว้ให้ดี หมายความว่าไม่ยกร่อง ไม่มีจัดร่องระบายน้ำเพราะคิดว่าไม่มีฝนฟ้าตกแล้ว ปรากฏว่าพอหยอดเมล็ดทานตะวันลงไป ต้นกำลังเจริญเติบโต โอ้ฝนตกลงมาหนักๆน้ำขัง ต้นมันก็เหี่ยวตายครับ มันเป็นพืชไม่ชอบน้ำ เห็นไหมฮะ หรืออย่างบางคน ปลูกพืชอย่างข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างเนี่ยเขาต้องมาปลูกไปปลายปี พอปลูกเสร็จแล้วตอนข้าวฟ่างออกช่อ นะฮะ ออกช่อเนี่ย กลัวที่สุดเลยคือมีฝนตก เพราะอะไรครับถ้าฝนตก ช่อข้าวฟ่างมันเปียก พอมันเปียก มันก็เกิดเชื้อราหลายชนิดครับ ที่มาลงทำลายแล้วก็ซ้ำเติม ทำให้ข้าวฟ่างของเรานั้นเน่าเสีย ข้าวฟ่างนี่กลายเป็นพืชที่เกือบๆจะถูกลืมไปแล้วนะครับ นะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังใช้เยอะ ในแง่ของการที่นำมาประกอบอาหาร นะหรือว่าเดี๋ยวนี้ที่ใช้กันมากก็จะเป็น วงการเพาะเห็ด นะฮะเราก็จะเลี้ยงเชื้อเห็ด ใน เมล็ดข้าวฟ่างที่ผ่านการนึ่งการอบ การรมฆ่าเชื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นผลกระทบ ทีนี้ถ้ามองในแง่ของไม้ผล หลายคนเนี่ยรีบที่ผ่านมา พอหมดฝนปั๊บ หยุดการให้น้ำ ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเตรียมให้มะม่วงออกดอกออกช่อลมหนาวมามันก็มีบางต้น พุ่งช่อกันออกมาเลย นะครับพอฝนตกออกมา ไอ้ที่มันเป็นช่อดอกตุมๆน่ะ พอได้น้ำฟ้าน้ำฝน มันก็เลยกลายเป็นใบไปซะจิบ จากช่อ มันก็เลยแตกใบไปเลยครับพี่น้องครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นผลกระทบเพราะว่าไม้ผล หลายชนิด นะครับไม้ผลหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะยงชิด ลำไย ลิ้นจี่เงาะ เนี่ยครับ ล้วนแล้วแต่ เป็นพืชที่พอถึงปลายปีเราก็จะต้อง หยุดการให้น้ำ งดน้ำ นะแล้วก็รอลมหนาวเพื่อการออกดอกออกช่อ ทีนี้พอมันไปกำลังออกช่ออยู่ดีๆ นะยังออกช่อไม่สุดหรือยังออกไม่เต็มต้น ฝนตกลงมา มันก็เลยกลายเป็นบางช่อ ไม่เป็นดอกซะแล้ว แตกออกมากลายเป็นใบ หรือที่ออกช่อแล้วนั่นแหละ แต่ว่าพอแตกออกมานะมันเป็นช่ออยู่ส่วนหนึ่งแล้วมันก็กลายเป็นใบอ่อนๆเล็กๆนี่ก็เป็นผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าที่มันตกหลงฤดูมานะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าโอ้โหทางบ้านผมนั้น มันปรากฏว่าออกช่อแล้วฝนตกลงมาเสียหายนะนอกจากอย่างที่ว่ามาแล้วนี่ เชื้อความเชื้อความชื้นก็สูง ไอเชื้อโรคอย่างโรคที่เรียกว่า แอนแทรคโนส มันก็มารบกวน ช่อดอกก็เน่าก็เสียหมดเลยทำไงดีไอ้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรในแง่ว่าเสียแล้วเสียไป บอกว่า ทำชุดใหม่ทันไหมอันนี้ต้องลองดู ถ้ามันแตกใบอ่อนมา อีกชุดหนึ่งเนี่ย แล้วก็ ถ้าไหนๆน้ำมาแล้วเราก็อัดน้ำต่อเนื่องไปเลย ให้น้ำไปเลย ให้มันแตกใบอ่อนออกมา แล้วเลี้ยงใบอ่อนชุดนี้ให้เป็นใบแก่ นะครับต่อจากนั้น เราจะหยุดการให้น้ำอีกรอบนึง นะก่อนหยุดให้น้ำเราก็เอาปุ๋ยสิบสอง ยี่สิบ สี่สิบสอง ใส่กระตุ้นตาดอก เสร็จแล้วก็หยุด การให้น้ำ พอหยุดการให้น้ำ เราก็ ทำดอกชุดใหม่ก็ยังทัน แต่บางคนบอกเออไม่เอาละ เลยไม่ไม่ทำในฤดูแล้วไปทำมะม่วงนอกฤดูไปเลย เขาก็เลยอัดน้ำเข้าไปตะพืช นะ น้ำแล้วก็แตกใบแตกกิ่งออกมาเรื่อย นู่นแหละครับ รอจนเขาเริ่ม เก็บเกี่ยวผลผลิตมะม่วงกัน หลังปีใหม่ไปแล้วนู่นน่ะ จึงเริ่ม ราดสาร พาโคบิวทาโซน นะครับก็คือการทำมะม่วงนอกฤดูด้วยการใช้สารพาโคบิวทาโซนเอามาราดรด นะอันนี้ก็เวลาเราไปซื้อมาใช้เขาก็มีคำแนะนำบอกกล่าวกับเรา อยู่แล้ว นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่ก็เป็นผลกระทบนี่ซึ่งมันยังมีอีกเยอะแยะหลากหลายนะครับอ้าวแล้วก็ที่แน่ๆบางทีฝนฟ้าหมดแล้วเขาจะจัดงานจัดการกันก็โอ้โห กางเต็นท์ไว้ ฝนฟ้ามาพายุมาเต็นท์ก็ปลิวกันว่อนไปหมด นะครับงานวิกงานวัดเสียหายกันมากมายก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องของฤดูกาลที่ไม่มาตามปกติแต่ถ้า เราดูแลสิ่งแวดล้อมดี ฤดูกาลมันจะมาตามปกติฝนก็ฝน หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนไอ้อย่างนั้นเราก็จะมีการบริหารจัดการได้ง่ายนะครับ ท่านผู้ฟังต้องการฟังเรื่องอะไรมีปัญหาอะไร ส่งจดหมายมานะครับส่งทิศบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือท่านจะส่ง นะฮะมาทางไลน์ก็ อ่า แอดไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน